สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้ศิลานีบายทารอตก็มาพบกับเพื่อนๆกันเหมือนเดิมนะคะ ไม่มีอะไรกันมากมาย นอกจากความคิดถึง แล้วก็มี pick a card มาให้เพื่อนๆร่วมสนุกกันเหมือนเดิมนะ สำหรับวันนี้นะคะ เราก็จะมากันใน อี พี ที่ ยี่สิบสี่ เนาะ ในหัวข้อที่ว่า ตอนนี้นะคะ คนที่เราคิดถึงเขาอยู่ กำลังคิด รู้สึกยังไงกับเราอยู่นะ ไม่ว่าคนคนนั้นจะยังคุยกันอยู่ เงียบหายไป หรือจะเป็นคนที่อยู่ในใจเรานะคะ ลองสอบถาม ลองนึกถึง ให้ไพ่ช่วย guideline ช่วยบอกกล่าว เนาะ ในบางสิ่งบางอย่างที่เขาไม่เคยบอกนะคะ วันนี้ก็มีสามกองนะ มีดอกกุหลาบให้เลือกนะคะ ดอกกุหลาบกองที่หนึ่งนะคะ ดอกกุหลาบกองที่สองค่ะ น่ารักน่ารักเนาะ แล้วก็ดอกกุหลาบกองที่สามนะคะ เหมือนเดิมนะ เงื่อนไขสบายๆ เพื่อนๆก็ทำใจให้สบายๆ ทำใจเบาๆนะคะ นึกถึงคนคนนั้น นึกถึงรอยยิ้ม นึกถึงแววตา นึกถึงน้ำเสียง เอกลักษณ์ของคนที่เราไม่เคยลืม เนาะ โอเคค่ะ ถ้าเพื่อนๆเลือกได้แล้ว ศิลานีเองก็พร้อม เราก็ไปกันที่กองที่หนึ่งได้เลยนะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะคะ สำหรับเพื่อนๆที่เลือกกองที่หนึ่งนะ ไว้ตรงนี้เลย อ่ะ เรามาดูกัน วันนี้จะอ่านตามพลังงานของไพ่เลยนะคะ ไพ่อยากบอกว่าอย่างไร Seven of Wands นะ แอบคิดแอบเครียด Three of Swords ค่ะ มีความเจ็บปวดกันมานะ ในความรักความรู้สึกครั้งนี้นะคะ Ten of Swords ค่ะ หนัก รู้สึกหนักและก็เหนื่อยนะ มี Five of Cups มีความคิดคำนึง หวนคำนึง ความเสียดายในความรักความสัมพันธ์ในครั้งนี้นะคะ Eight of Cups แปดถ้วยนะคะ มีการหันหลัง มีการเดินจาก แต่ในที่นี้เดินจากไปใช่ไม่รักนะ เดินจากไปทั้งๆที่ยังรักอยู่ ด้วยเหตุและผล ด้วยความจริงในชีวิตที่เขาได้คิด เขาได้ตัดสินใจแล้วนะคะ แล้วยังไงคะ Knight of Cups ค่ะ Eight of Wands แปดไม้นะคะ Ten of Pentacles ค่ะ Eight of Pentacles ค่ะ Four of Swords นะคะ อีกสองใบนะคะ เป็น Seven of Wands แล้วก็ Five of Wands นะคะ จริงๆความรักความสัมพันธ์ในคู่นี้นะ สำหรับเพื่อนๆที่เลือกไพ่กองที่หนึ่งนะคะ มันมีความเสียใจ มีความคิดมาก วิตกกังวล มันมีการหยุดความสัมพันธ์ มันมีการหันหลังให้กันและกัน แต่การหันหลังหรือเดินจากในครั้งนี้นะ จากไปแต่ก็ยังรักนะคะ แต่ด้วยเหตุผลแล้วก็การคิดการตัดสินใจจาก หลักความเป็นจริงเลยนะ มันมีสามดาบ มันอาจจะมีในเรื่องของมือที่สามหรือ รักเราสองสามคนเนาะ ทำให้มีการเดินหันหลังจากไปทั้งๆที่ยังรักนะ แล้วตอนนี้เหรอ เขาคิดเขารู้สึกยังไงนะ เขาก็มีความคิดที่แบบตีกันนะ ตบตีกันในความคิดความรู้สึกของเขาอยู่นะคะ ทั้งอยากกลับมามอบความรักให้เหมือนเดิม อยากติดต่อสื่อสารเนาะ อยากกลับมาเป็นความสมบูรณ์ เติมเต็มในความรู้สึก ของกันและกัน นะคะ คิดที่อยากจะพัฒนาค่อยๆเป็นค่อยๆไปในความรักความสัมพันธ์ในครั้งนี้ แต่สิ่งที่ทำได้ตอนนี้เลยก็คือการหยุดนิ่ง การ พัก การ ชะลอ เนาะ มันอาจจะมีความเครียด มันอาจจะมีความ วิตกกังวล มีความเจ็บปวดในความสัมพันธ์ในครั้งนี้ หรือเป็นไปได้นะคะว่าคนที่เพื่อนๆนึกถึงนะ อาจจะเป็นช่วงเวลาที่เขามีเรื่องเนาะ หนักและเหนื่อยพอสมควรนะคะ ทำให้เขาเหมือนกับอยากพักอะ ยังไม่อยากทำอะไร ได้แค่คิด ได้แค่ อยากจะทำในอนาคต แต่แนวโน้มในอนาคตนะ มันจะมีการได้ตัด เอ้ย กลับมา ติดต่อสื่อสาร กลับมามอบความรู้สึกดีๆ กลับมาเติมเต็มความรักความสัมพันธ์ให้มันสมบูรณ์นะคะ นะ ในอนาคตนะคะ แต่ตอนนี้ก็คงต้องให้เวลากับเขานะคะ บางสิ่งบางอย่างเนาะ เราไปเร่งรัดก็ เขาอาจจะยังไม่ตกผลึกในตัวเองอะไรแบบนี้ค่ะ Romance Angel มาบอกอีกนะ ย้ำเตือนมากเลยว่า เอ่อ religion factor เป็นไปได้ว่าคนคนนี้นะคะ อาจจะมีความแตกต่างกับเราโดยสิ้นเชิงนะ ไม่ว่าจะเป็นเชื้อชาติศาสนาวัฒนธรรมการปฏิบัติตัว หรือแม้แต่การพูดการจาการใช้ชีวิตเป็นไปได้ มีความแตกต่างกันโดยสิ้นเชิงนะคะ To love ค่ะ มันคือรักแท้ของคุณนะ ก็อย่างที่บอกความรักแท้กว่าจะเจอกันกว่าจะลงเอยกัน จริงๆนะ ละครอะเหมือนที่แบบกว่านางเอกกับพระเอกกว่าจะได้ลงเอยกันเนาะ นี่ก็เหมือนกันค่ะ บางทีมันต้องมีบทพิสูจน์ พิสูจน์ในความเข้มแข็ง พิสูจน์ในความรู้สึกว่าเรายังมั่นคง และยังใช่คนนี้จริงๆอยู่หรือเปล่านะคะ Stay optimistic about your love life นะคะ ขอให้คุณนะคะ ลองอธิษฐาน positive thinking ใช้ความ คิดไปในทางบวกอะค่ะ แล้วบางสิ่งบางอย่างนะคะ ที่เราคิดน่ะ มันจะกลับมาหาเรานะคะ ขอให้ใช้พลังงานบวกๆนะคะเพื่อนๆ Hello and goodbye นะคะ Love Heal Fear นะคะ แล้วก็ Exercise ค่ะ โอเคนะ ในช่วงเวลาที่เพื่อนๆอาจจะ มีความเครียดวิตกกังวลหรือว่า ไม่ค่อยแฮปปี้ในชีวิต มีความ ตึงเครียดอยู่นะคะ ไพ่แนะนำว่าให้เพื่อนๆนะคะ ลองทำความทำความรู้จักกับคำที่ การทักทาย การพบ การจาก ทำความเข้าใจในความรักที่มันผิดพลาดผิดหวังไป และหันออกมา เอ็กเซอร์ไซส์ <laughs> ออกกำลังกาย กายและใจนะ ออกกำลังกาย ออกกำลังใจ สร้าง ภูมิคุ้มกันดีๆให้กับหัวใจของเรานะคะ แต่ความรักความสัมพันธ์ในครั้งนี้นะ มีการ กลับมาวนเวียนแน่นอน มันยังไม่จบนะคะ ยังไงก็จะมีภาคต่อไปแน่นอนสำหรับเพื่อนๆที่เลือกดอกกุหลาบกองที่หนึ่งนะคะ ศิลานี้ก็ขอเป็นกำลังใจให้นะ รักตัวเองนะคะ สร้างความรู้สึก ความรัก ที่ดีให้กับตัวเอง โอบกอดตัวเอง ให้ความรัก เป็นเรื่องของคนสองคนนะคะ ทำความเข้าใจ กับมัน ในเหตุและผลนะคะเพื่อนๆ สำหรับดอกกุหลาบกองที่สองค่ะ ดอกเล็กๆน้อยๆแต่น่ารักเนาะ ไพ่บอกว่าไง เรามาดูซิ Ace of Cups เป็นอย่างไรมา The Emperor นะคะ Five of Swords นะ Eight of Cups นะคะ แปดถ้วย The Chariot อ่ะ โอเค สำหรับเพื่อนๆกองนี้นะ ก็อาจจะเจอกับใครสักคนหนึ่งนะ ที่มีความเป็นตัวของตัวเองสูง มีอีโก้ เป็นคนทำงานเก่ง เป็นคนที่มีความรับผิดชอบนะคะ เป็นคนที่ เขาเรียกว่า ไม่แสดงออกในเรื่องของความรู้สึก เนาะ เป็นคนที่ เอ่อเป็นไปได้ว่าอาจจะมีธุรกิจเป็นของตัวเอง อาจจะเป็นไปได้ว่าเป็นคนที่อยู่ใน การทำงานที่มีผู้ใต้บังคับบัญชานะคะ เพราะฉะนั้นการที่เขามีอีโก้เนี่ย เขาก็ค่อนข้างที่จะ สับสนในความคิดตัวเองพอสมควรว่า อยากแสดงออก อยากจะมอบความรัก แต่ บางทีด้วย ด้วย เขาเรียกไงอะ ความรับผิดชอบหรืออะไรหลายๆอย่างทำให้เขาแสดงในทางตรงกันข้ามนะคะ ไฟท์กันมาค่อนข้าง พอสมควรเลยนะเพื่อนๆกองที่สองนะคะ ทะเลาะเบาะแว้งมีความเป็นตัวตนมีอีโก้ทั้งสองคนเป็นไปได้นะ ทั้งๆที่ความรักมันยังอยู่ตรงนั้นเลยนะ มันมีการมอบความรักความรู้สึกที่ดีให้นะคะ เป็นไปได้นะคะว่าคนคนนั้นของเพื่อนๆอาจจะเป็นคนในเครื่องแบบ เป็นคนต่างชาติเนาะ เป็นคนที่ ค่อนข้างมุทะลุดุดัน เป็นคนที่ เก่งในในการที่จะ ทำอะไรสักอย่างหนึ่งให้มันประสบความสำเร็จ มีการ เขาเรียกว่าเป็นต่างชาติได้ด้วยนะ อืม ชาริออตนะคะ ชาวราศีกรกฎก็ได้นะคะ เป็นธาตุน้ำก็ได้นะคะ มีนกรกฎพิจิกได้นะคะ มันจะมี <laughs> ขอโทษนะคะ มันมีการหันหลังให้กันและกันละแหละคู่เนี้ย มันเหมือนต้องจากไปอ่ะ เออ แปดถ้วยอ่ะ หันหลังให้กับความรู้สึกในครั้งนี้นะ ทั้งๆที่ ความคิด ยังมีการวนเวียนคิดถึงนึกถึงกันอยู่ อย่างเงี้ยค่ะ อืม แล้วยังไงต่อ Page of Wands นะ The Wheel of Fortune นะคะ Six of Swords นะคะ Six of Cups นะคะ โอเค Four of Cups นะคะ Four of Wands นะคะ แล้วก็ The Fool นะ ความรักความสัมพันธ์ในครั้งนี้มันปฏิเสธไม่ได้จริงๆนะคะว่า มันเจอกันด้วย พรหมลิขิต มันเจอกันด้วย บางสิ่งบางอย่างที่กำหนดไว้แล้ว ปฏิเสธไม่ได้ที่จะต้องเจอ นะ และยังมีการยึดมั่นถือมั่นในความรักความสัมพันธ์ในครั้งนี้อยู่นะคะ คนคนนั้นของคุณนะคะ อาจจะเป็นธาตุไฟได้นะ เอ่อ เมษสิงห์ธนูได้นะคะ เอ่อ แล้วก็เป็นคนที่อายุน้อยกว่าคุณได้นะ มีความแตกต่างกันในเรื่องของอายุนะคะ อาจจะเป็นเพื่อนเก่า คนรักเก่า คนรู้จักเก่า เพื่อนในรถรับส่ง เพื่อนในโรงเรียน หรือคนที่เคยคุยกันและกลับวนเวียนกลับมาเจอกันอีกก็เป็นไปได้ หรืออาจจะเป็นในลักษณะที่ว่า คนที่เคยเจอกันในอดีตชาติ วนกลับมาเพื่อกลับมา สานความรักความสัมพันธ์ในครั้งนี้ก็เป็นไปได้นะคะ เพราะว่าคนคนนั้นของคุณนะ เป็นคนที่หาอะไรถูกใจยากอะ อันนั้นก็ไม่ชอบ อันนี้ก็ไม่ชอบ แล้วก็ยังยึดในความสัมพันธ์ครั้งนี้อยู่นะคะ ที่เขาเงียบหายไปไม่ใช่อะไรหรอก ก็อาจจะเป็นเพราะเรื่องอีโก้ของเขา ความเป็นตัวตนของเขานะคะ ทั้งๆที่ยังมีความรักความรู้สึกที่ดีๆให้กันอยู่นะ มาดูนะคะ ไพ่ Romance Angel อยากบอกว่าอะไร Worth Waiting for นะคะ Love yourself first นะคะ Romantic feeling ค่ะ โอเค เขาบอกว่าความรักความสัมพันธ์ในครั้งนี้นะ มันควรค่าที่คุณจะรอมันนะคะนะ Love yourself first หากในวันนี้นะ คนคนนั้นของคุณยังไม่ได้วนกลับมา ยังไม่ได้มีการ สื่อสารหรือ มีปฏิกิริยาอะไรกลับมาให้เรา ขอให้คุณรักตัวเองก่อนนะคะ ให้มองที่ตัวเราก่อน นะ Romantic Feeling ไม่นานเกินรอหรอกค่ะคุณนะ จะได้มีความรักความสัมพันธ์ที่ หอมหวานเนาะ สมควรที่รอไงที่เขาบอกนะ Best Friend นะคะ หากช่วงนี้นะ ยังรู้สึกเหงาหรือรู้สึกเครียด หรือรู้สึกอยากจะรีแลกซ์ คุณยังมีเพื่อนที่ดีนะคะ เพื่อนที่ดีในที่นี้อาจจะไม่ได้หมายถึงว่าเพื่อนเลย แต่มันอาจจะหมายถึงคนรอบข้างของคุณ อาจจะเป็นสัตว์เลี้ยง อาจจะเป็นตุ๊กตาตัวเก่าๆที่เราเคยรักเคยกอด ให้ความรักให้ความอบอุ่นตรงนั้นได้นะคะ Happy Surprise นะ คุณจะมีความสุขโดยที่คุณ ไม่เคยคาดคิดมาก่อน นะคะ Let's go of street นะคะ ให้คุณเป็นไปนะ ปล่อยให้มันเป็นไปบนตามบนทางของมันนะคะ บางสิ่งบางอย่างมันไม่สามารถที่ จะกำหนดกฎเกณฑ์ได้จริงๆ โดยเฉพาะเรื่องของความรัก ก็ให้มันเป็นเรื่องของเวลากันไปนะคะ สำหรับเพื่อนๆที่เลือกกองที่สองนะ ถ้าอย่างนั้นก็ขออนุญาตเก็บไพ่นะคะ ศิลานีขอเป็นกำลังใจให้เพื่อนๆนะ ในวันนี้เราอาจจะยังอยู่คนเดียว อาจจะเงียบอาจจะเหงานะคะ แต่เพื่อนๆเชื่อไหมว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันไม่มีจริงหรอก ขอให้เรารักแล้วก็เติมเต็มตัวเองให้ได้นะคะเพื่อนๆ สักวันเราจะเจอคนที่ใช่ของเราจริงๆอะค่ะ กองที่สองไปแล้วนะ ต่อไปเรามาดูกองที่สามนะคะ ดอกกุหลาบกองที่สามนะ ขออนุญาตดูหน่อยนะคะว่าเพื่อนๆกองที่สามเจออะไรเป็นอย่างไรมานะ Ten of Cups นะคะ Five of Swords พอถามว่าที่เงียบๆไปเนี่ย <laughs> คิดแล้วรู้สึกยังไงทะเลาะกันแทบทุกกองเลย The Hangman เงียบจริง Death มีการจบกัน Seven of Pentacles อ่ะค่ะ ความรักความสัมพันธ์ของเพื่อนๆกองที่สามนะคะ กองที่สาม กองที่สาม อ่า ก่อนหน้านี้นะ มันเป็นความรักความสัมพันธ์ที่อบอุ่นกันมากๆเลยแหละ อืม เป็นครอบเป็นครัว เติมเต็มความรู้สึกซึ่งกันและกัน หากยังไม่ใช่ครอบครัวนะคะ แต่เป็นต่างคนต่างได้เติมเต็มความรักความสัมพันธ์ให้กันและกันนะ อ่า แต่แล้ววันหนึ่ง มันก็เกิดการทะเลาะเบาะแว้งกัน มีการหยุด มีการแช่แข็งในความรักความสัมพันธ์ในครั้งนี้ มีการจบกัน นะคะ แต่ในที่นี้นะ การจบในครั้งนี้มันยังมีใครคนใดคนหนึ่งยังคงมอง ยังคงคิด ยังคงอยากจะต่อยอดในความรักความสัมพันธ์ในครั้งนี้อยู่นะคะ อ่ะ แล้วยังไงต่อนะ Seven of Cups นะคะ คิดเยอะมากเลย มีเงื่อนอะไร มีเงื่อนไข มีตัวเลือก มีอะไรหลายสิ่งหลายอย่างเลือกอะไรหรอ Two of Wands นะ เออ คนคนนี้อาจจะเป็นคนทางไกล อาจจะยังคงยืนมองอยู่ไกลๆก็ได้นะคะ Queen of Pentacles นะคะ เป็นคนที่มีความมั่นคงนะ มั่นคงในเรื่องของการงานการเงินความรู้สึกความรักได้นะคะ เป็นคนที่มั่งคั่งได้ด้วยนะ การงานใช้ได้อะไรแบบนี้ค่ะ ถ้าเป็นผู้หญิงก็ถือว่าเป็นผู้หญิงที่เพียบพร้อมเลย ในคุณสมบัติ ที่เราเห็นภายนอกอะไรแบบนี้ค่ะ ถ้าเป็นผู้ชายก็ตรงกันข้ามกัน เขาก็เป็นค่อนข้าง เป็นเหมือนผู้ชายที่ค่อนข้าง สมบูรณ์พร้อมนะคะ The High Priestess รักที่แบบลึกซึ้ง ลืมไม่ลง คิดคำนึง อยู่ในห้วงความคิดกันอยู่ตลอดเวลานะ Knight of Cups อัศวินถ้วยนะคะ อาจจะเป็นไปได้ว่าคนคนนี้นะคะ เขาเองเขาก็มีความรู้สึกนึกคิดที่อยากจะกลับคืนมา มามอบความรักความสัมพันธ์ ที่ดีให้กันและกันอีกอ่ะ เออ Six of Pentacles และ Nine of Wands นะคะ เอาจริงอ่ะ มันเป็นอยู่ในช่วงของ ความคิด คิดว่าจะกลับมา คิดว่าจะมามอบความรักความสัมพันธ์ให้ ยังคงแอบมอง ยังคงคิด ยังคงคำนึงถึง โดยเฉพาะบางทีช่วงเวลากลางคืนนะคะ ความรู้สึกมันดีฟมากเลยอะ ลึกเลยอะ เออ อาจจะมีการฝันถึงกัน คิดถึงกัน สื่อกันได้ คุณคิดถึงเขา เขาคิดถึงคุณแบบนี้นะ มันมีการจบกันจริงๆนะคะ ไพ่นะบอกว่ามันยังคงมีกะมีความความสัมพันธ์ในครั้งนี้นะ มันอาจจะดูเหมือนว่าฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดไม่ได้รับความยุติธรรม มันอาจจะมีการนะให้และรับไม่เท่ากันนะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะ Knight of Wands มาพร้อมกับ Knight of Cup นะเขาคิดนะ แล้วเขาก็อยากที่จะเริ่ม ที่จะกลับมาให้ความรักความสัมพันธ์เนี้ยมัน มัน ยุติธรรม แต่มันอยู่ในกระบวนการของความคิดความคำนึงแต่ยังไม่มีการ action หรือถ้ามีการ action มันก็คงจะอยู่ในช่วงของการที่จะ ค่อยๆเป็นค่อยๆไป แบบนี้นะคะ และยังไงต่อ Very soon เร็วๆนี้คืออะไรคะ Finance and Career นะ ความรักความสัมพันธ์ในครั้งนี้นะ มันอาจจะมีเรื่องหน้าที่การงาน การเงินอะไรอย่างเงี้ยเข้ามาเกี่ยวข้อง นะคะ Attraction นะ ปฏิเสธไม่ได้จริงๆว่าคุณทั้งสองคนนะคะ มันมีแรงดึงดูดกันเห็นไหมคะ มีทั้ง Attraction High Priestess มี Death มันลึกล้ำจริงๆในความรักความสัมพันธ์ในครั้งนี้นะ ปฏิเสธไม่ได้จริงๆอะค่ะอ่า ค่ะ มันอาจจะมีการจบสิ้นกันไป แล้วมันก็จะมีการวนกลับคืนมาว่า แล้วมันจะเริ่มต้นแบบไหน บางสิ่งบางอย่างนะ มันอาจจะ ได้สิ้นสุด ได้คอมพลีทกันไปแล้ว แต่ใช่ว่ามันจะไม่สามารถเริ่มต้นใหม่ได้นะคะ บางทีนะให้คุณลองถามคำถามและตอบออกมาอย่างเข้มแข็งแล้วก็ชัดเจนสิว่าสิ่งที่คุณต้องการคืออะไรนะคะ แล้วก็สุดท้ายนะ คิดอย่างไรให้ลงมือทำอย่างนั้นนะคะ สำหรับเพื่อนๆที่กำลังผ่านพบปัญหาอยู่นะ ความรู้สึกของเขามันยังมีนะคะ มันยังไม่ได้จบนะ แต่เอาจริงๆ เพื่อนๆกองที่สามเนี่ย ไพ่ได้แต่บอกถึงแค่ความรู้สึกที่เขาดึงดูด เขาลึกซึ้ง เขาดื่มด่ำกับเรา แต่ส่วน action นั้นก็ขอให้เพื่อนๆลองรอดู ว่าคนคนนี้เขาจะทำยังไง และมันใช่อย่างที่เราต้องการหรือเปล่านะคะ สำหรับเพื่อนๆกองที่สามนะ ศิลานี้ก็ขอเป็นกำลังใจให้นะคะ ไม่มีอะไรได้ดังใจ ไม่มีอะไรได้อย่างที่เราคิดหรือคาดหวังไว้ ก็ขอให้เพื่อนๆนะคะ ยอมรับในสิ่งที่มันเกิดขึ้น และกำลังจะเกิดขึ้น ขอเป็นกำลังใจให้จริงๆนะ แล้วก็สำหรับวันนี้นะคะ ศิลานีก็ ขออนุญาตเป็นกำลังใจที่ดีเป็นพลังงานที่ดีให้กับเพื่อนๆ ขอให้เพื่อนๆก้าวข้ามผ่านทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ วันนี้ยังไม่เจอใครที่ใช่ที่เข้ามาเติมเต็มความรักความสัมพันธ์ให้เรา อย่าลืมนะคะ มอบความรักความห่วงใย ความใส่ใจให้กับตัวเราเอง คนที่จะพาคุณก้าวข้ามผ่านในทุกๆเรื่องได้ก็คือตัวเราเอง รักตัวเองกอดตัวเองคุยกับตัวเองในทุกๆวันนะคะ สำหรับวันนี้นะ ศิลานีขออนุญาต ลาไปก่อนแล้วเดี๋ยวเรากลับมาพบกันใน อี พี หน้าค่ะ สวัสดีค่ะ